สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Channel ต้น Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่น่ารักที่ให้กำลังใจต้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้เปิดไพ่ดูดวงในหัวข้อ หลอกใช้คุณจนเดือดร้อนนะครับ ใครเคยเจอบ้าง เราก็ช่วยเหลือด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับ เห็นใครน่าช่วย เห็นใครกำลังเดือดร้อนเราก็อยากช่วย แต่บางคนนี่ก็เห็นเราช่วยนี่ก็หลอกใช้เราจนเราเดือดร้อนเลยนะครับ ฟังดูเบาเนาะสำหรับบางเรื่องถ้ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย มันก็ดีไปนะครับ แต่สำหรับบางคนนี่สิ เดือดร้อนถึงขนาดที่ว่าชีวิตเนี่ยต้องตกตะกำลำบากไปหลายปีเลยนะครับ มาดูกัน คุณโดนเขาหลอกใช้จนเดือดร้อนยังไงบ้างนะครับ โอ้ย ทุกซ้ำกรรมซัดเลยนะเนี่ย คนที่เขาหลอกใช้คุณน่ะ คือไม่รู้ว่าเขารู้ไหมนะว่าคุณน่ะก็ไม่ได้มีเยอะอะไรหรอก ตัวคุณเองน่ะก็ต้องดิ้นรน ต้องสู้ชีวิตของคุณ ต้องสู้ชีวิตทำมาหากินของคุณ ไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้มีเยอะแยะอะไรขนาดนั้น ตัวคุณเองก็ยังต้องสู้ ต้องดิ้นรนอยู่เลย แต่ทีเนี้ย ด้วยความที่ว่าคุณเห็นเขาลำบากนะ คุณเลยอยากจะไปช่วยเขานะ สิ่งที่เขาหลอกใช้คุณก็คือ เขาทำให้คุณลำบากกว่าเดิมอะครับ พอเขาหลอกใช้คุณแล้วนะครับ คุณน่ะลำบากกว่าเดิมเลยนะครับ ลำพังสู้ชีวิตด้วยตัวเองนี่ก็แบบเหน็ดเหนื่อยอยู่แล้วนะครับ พอโดนเขาหลอกใช้อีกนี่กลายเป็นสาหัสเลยนะครับ โอ้เดือดร้อนถึงขนาดเรื่องทรัพย์สมบัติเลยนะครับ <coughs> มีใครโดนหลอกให้เอาบ้านไปเข้าธนาคารไหมครับ มีใครโดนหลอกให้เอาโฉนดที่ดินไปจำนองไหม เอาของมีค่าไปจำนองไปจำนำไหม หรือต้องไปกู้เงินไปเป็นหนี้มาเพื่อช่วยเขาบ้างไหม โอ้ย อันนี้ไม่ได้โดนแค่เสียทรัพย์อย่างเดียวนะครับเนี่ย อันนี้เสียทั้งเงินเสียทั้งดอกเบี้ยเลยนะครับ เจ็บใจด้วยนะครับลำบากนะครับลำบากระยะยาวนะอันนี้ลำบากระยะยาวของจริงเลยอย่างที่ต้นเกริ่นไว้ต้นคลิปเลย ลำบากระยะยาวของจริงเลยเนี่ยแบบเนี้ยเคสนี้นะครับ อุ้ย หลังจากเขาหลอกใช้คุณแล้วนะครับชีวิตคุณเหมือนเจอมรสุมเลยนะครับไม่รู้ปัญหาอะไรบ้างอะประเดประดังเข้ามาทั้งความรู้สึกเครียดความรู้สึกกดดันทั้งความทุกข์ทั้งภาระมาหมดเลยนะครับบางท่านนะไม่ได้มีแค่ความเครียดไม่ได้มีแค่เหนื่อยใจ ไม่ได้มีแค่หนี้สินไม่ได้มีแค่ภาระอย่างเดียว ป่วยด้วยเลยนะครับหนักจนถึงขนาดป่วยเลยนะครับ โอ้ ออกก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวเราโอนให้ หมายถึงว่าชวนไปสังสรรค์ชวนไปนั่นไปนี่นะครับแต่ใครจ่ายครับสุดท้ายคุณจ่ายนะครับ เฮ้ย นี่ไง ชอบ support ชอบช่วยอ่ะ ไม่เห็นผลก็ยังจะช่วยนะครับทำไปไม่ได้อะไรก็ทำเพราะว่าอยากจะช่วยนะครับ คนที่หลอกใช้คุณน่ะเขาจะเป็นยังไง คนที่หลอกใช้ จะได้รับกรรมยังไง ทำอะไรก็สำเร็จยากนะครับต้องใช้เวลานานนะครับ ตัวเขาเองนะ ที่หลอกใช้คุณนะครับ เขาหลอกใช้คุณต่างๆนานาด้วยแล้วทำให้คุณต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นชีวิตของเขาเนี่ยจะทำอะไรสำเร็จยากนะครับต้องพยายามต้องเหน็ดเหนื่อยอย่างหนักเลย นะครับกับสิ่งที่ทำนะครับไม่ว่าเขาจะทำอะไรนะครับเขาต้องพยายามเขาต้องเหน็ดเหนื่อยอย่างหนักเลย สิ่งไหนที่เป็นของมีค่าสำหรับเขานะครับเขาจะรักษาไว้ไม่ได้นะครับ เขาจะเสียทรัพย์ของเขาเช่นกันนะครับ ต่อให้ขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งสูงๆได้นะครับก็จะไม่มีบารมีนะครับเพราะว่า ทุกสิ่งที่ได้มานั้นมาจากการหลอกใช้มาจากการ เนี่ยทำแบบนี้กับคุณนะครับ เรื่องพวกนี้มันปิดไม่มิดนะครับ วันหนึ่งถ้าขึ้นไปอยู่ ในตำแหน่งสูงๆในจุดที่เป็นระดับหัวหน้า เป็นหัวหน้าครอบครัวก็ดี เขาก็จะไม่ได้รับการเคารพนะครับมีแต่หัวโขนแต่ไม่มีอำนาจนะครับ ไม่ได้รับความนิยมนะครับ เงินเก็บออมก็ไม่มีนะครับ ชอบพาคุณไปสังสรรค์แล้วก็ให้คุณออกก่อน แล้วก็ ไม่คืนตังค์คุณใช่ไหมครับ เขาก็จะใช้เงินเกินตัวต่อไปแล้วเงินเก็บเขาก็จะไม่มีหรอกครับ เวลาเจอปัญหาเขาจะไม่ได้เจอทางออกเลยนะครับ เขาจะไม่มีใครนำทางเขาได้เลยนะครับ อ่ะทีนี้ รู้ว่าเขาต้องรับกรรมยังไงแล้วนะครับเรามาดูกันว่าคุณน่ะโดนเขาหลอกใช้มาอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วคุณจะผ่านเรื่องนี้ ไปได้ไหมนะครับคุณจะดีขึ้นไหม นะ คุณจะดีขึ้นจาก สิ่งเหล่านี้ได้ไหมด้วยวิธีการยังไง ก่อนอื่นเลยนะครับคิดดีทำดีแล้ว กราบไหว้บูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่เราจะมูก่อนเลยใช่ไหม เราจะมูกันก่อนเลยใช่ไหมครับ แต่ที่แน่ๆนะคุณจะได้รับการคุ้มครองนะครับ คุณจะได้รับการปกป้องคุ้มครองจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วก็จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ คุณจะมีกำลังวังชาในการ สู้ชีวิตในการใช้ชีวิตในการทำมาหากินนะครับ แล้วก็สิ่งที่ไม่ดีที่เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติที่กระทำยำยีคุณ คุณจะหลุดพ้นนะครับถ้าใครบางคนนะครับจะเปิดใจนะบูชาพญาครุฑนะครับมาไว้ในครอบครองเป็นวัตถุมงคลไม่ว่าจะเป็นผ้ายันไม่ว่าจะเป็นองค์เป็นอะไรก็ว่ากันไปเขาขึ้นมาทั้งทีก็ไม่พูดถึงเขาก็ไม่ได้นะครับต้องพูดถึงเขานะครับก็อย่างเช่นท้าวเวสสุวรรณก็เช่นกันนะครับในเมื่อท่านขึ้นมาเราก็ต้องพูดถึงท่านบ้างนะครับ เราต้องพูดถึงท่านอยู่แล้วนะครับคนที่คิดดีทำดีแล้วขอพร บูชาท้าวเวสสุวรรณได้ดีทุกคนนะครับ ท่านพญาครุฑก็เช่นกันนะครับยิ่งคุณคิดดีทำดีแล้วก็ ทำงานทำมาหากินด้วยวิธีสุจริตนะครับ ยิ่งจะมี อำนาจบารมี ของท่านนะครับมาคอยปกป้องคุ้มครองมาช่วยเหลือนะครับ อุปสรรคแล้วยังไงอุปสรรคแล้วจะผ่านไปได้ไหมยังมีกำลังวังชาขนาดนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีผู้ใหญ่คอยปกป้องคุ้มครองขนาดนี้ อุปสรรค ผ่านไปได้ไหม จะผ่านไปได้ไหม อุปสรรค อุปสรรคที่เข้ามาคุณจะเจอทางออกนะครับ คุณจะเจอทางออกคุณจะเจอทางแก้ปัญหานะครับ ทำบุญทำกุศลคิดดีทำดีต่อไปนะครับสำหรับชาวพุทธก็นอกจากจะทำบุญกุศล ด้วยการทำบุญตักบาตรไปทำบุญที่วัดหรือการบริจาคทาน หรือการช่วยเหลือ เพื่อนพ้องสรรพสัตว์ทั้งที่เป็นมนุษย์ทั้งที่เป็นสัตว์ ทั้งที่เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ นอกจากจะเป็นการแผ่เมตตาพวกนั้นแล้วการทำบุญเหล่านั้นแล้วนะครับอย่าลืมนะครับชาวพุทธ ทำอานาปานสติด้วยนะครับ ส่วนท่านที่ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธนะครับก็ คิด ดีทำดีแล้วก็ปฏิบัติตาม คำสอนของศาสดา ในศาสนาของท่านนะครับ คิดดีทำดีต่อไปนะ นี่คือทั้งหมดนะครับเขาหลอกใช้คุณจนเดือดร้อนแบบไหนบ้างเราก็ได้เห็นกันแล้วนะครับแล้วคนที่หลอกใช้คุณน่ะจะต้องได้รับกรรมอะไรบ้างก็เห็นกันแล้ว ทีนี้คุณน่ะที่โดนเขาหลอกใช้จะเป็นยังไงก็ได้เห็นกันแล้วนะครับก็สรุปนะว่า จากนี้น่ะ คุณน่ะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ให้การปกป้องคุ้มครองคุณนะครับให้การอุปถัมภ์ปกป้องคุ้มครองคุณนะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือน่ะจะปกป้องคุ้มครองคุณนะครับ แล้วแถมให้สำหรับสายมูนะครับ คนที่คิดดีทำดีแล้วบูชาท้าวเวสสุวรรณจะยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับ คนที่คิดดีทำดี ทำอาชีพสุจริตบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณยิ่งปังนะครับ ลองดูนะลองเปิดใจดู แล้วก็ คุณน่ะจะมีพละกำลัง คุณจะมีกำลังวังชาในการทำงานทำมาหากินของคุณนะครับ ย้ำว่าทำมาหากินในสิ่งที่สุจริตนะครับ มีเรี่ยวแรง มีกำลังวังชาในการทำงานในการสู้ชีวิตนะครับ แล้วก็ ไหนๆท่านพญาครุฑขึ้นมาแล้วก็จะบอกว่า เนี่ย ถ้า มีใครกระทำยำยีคุณด้วยวิธีเหนือธรรมชาตินะครับท่านพญาครุฑจะช่วย คุณได้ในเรื่องนี้นะครับ ถ้ายังไง ลองเปิดใจ บูชามาไว้ ติดตัวติดบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้ายันไม่ว่าจะเป็นองค์นะครับ ลองดูนะ ลองเปิดใจดูนะครับ จริงๆแล้วนะ่ะ ต้นน่ะ อยากจะแนะนำทั้งสองท่านเลยนะครับ คนที่รับชมคลิปของต้นนะท่านผู้ชมที่รับชมคลิปของต้นส่วนใหญ่ จะเป็นคนที่ คิดดีทำดีแต่โดนกลั่นแกล้งนะครับเจอรสชาติชีวิตมาหนักหนาสาหัสซะเหลือเกินนะครับ แต่ที่พวกคุณผ่านมาได้จนถึงทุกวันนี้ก็ด้วยความคิดดีทำดีแล้วก็คิดจะใช้ชีวิตต่อไป เดินหน้าใช้ชีวิตต่อไปในทางที่ดีนั่นแหละ ที่ทำให้คุณ เดินมาถึง วันนี้ได้มาดูคลิปของต้นในวันนี้นะครับ ถ้า ไม่ใช่ว่าเพราะตัดสินใจคิดจะใช้ชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปป่านนี้คุณก็คิดสั้นไปแล้ว นะครับแต่ละคนแต่ละท่านเจอปัญหาหนักหนาซะเหลือเกินนะครับ บางท่านแทบจะเอาชีวิตไม่รอดนะครับ นะ เพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวต้นแล้วนะ ท่านผู้ชมที่รับชมช่องของตนนะครับ ท่านนะส่วนใหญ่เป็นคนคิดดีทำดี ใฝ่ดีอยู่แล้วนะครับทำงานทำอาชีพสุจริตอยู่แล้วนะครับ การที่ท่านจะ บูชาท้าวเวสสุวรรณหรือบูชาพญาครุฑมาไว้ เป็นวัตถุมงคลมาไว้ในบ้าน นะครับไม่ว่าจะเป็นผ้ายันไม่ว่าจะเป็นองค์เลยนะครับ ต้นเชียร์นะครับ คนที่คิดดีทำดีแล้วก็ทำบุญกุศลอยู่ประจำทำแต่ความดีบูชาท้าวเวสสุวรรณและพญาครุฑ ได้ดีกันทุกคนนะครับ ทีนี้ อุปสรรคนะจะบอกว่าถ้าชีวิตเป็นกราฟ แน่นอนมันไม่มีใครชีวิตราบรื่นแบบสามารถเดินทางตรงรวดเดียวตั้งแต่เด็กจนโตไม่เจอรสชาติชีวิตไม่เจอความยากลำบากอะไรเลย ไม่มีนะครับ ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ต้อง เจอเหตุการณ์ที่ลำบากบ้าง ทำอะไรมันก็ต้องมีอุปสรรคบ้าง มันก็ต้องมีเจอบ้างนั่นแหละรสชาติชีวิตมีได้เจ็บใจได้เจ็บปวดได้เจ็บแค้นกันบ้างแหละท่านผู้ชมช่องต้นส่วนใหญ่ก็ เป็นคนที่ ผ่านอุปสรรคมา จนเข้มแข็งกันทั้งนั้นนะครับ ถามว่า เวลาพวกคุณเจออุปสรรค พวกคุณท้อไหมต้นว่าพวกคุณน่ะแค่รู้สึกว่าอุปสรรคนี้มันยากแต่ถามว่าสู้ไหม สู้ทุกคนนะครับไม่มีใครไม่สู้นะครับ เพราะว่า อุปสรรค มันทำให้สำเร็จยากก็จริง แต่ มันก็แปลว่าสำเร็จได้ใช่ไหม สำเร็จยากแปลว่าสำเร็จได้อยู่ใช่ไหมล่ะ นะ และที่สำคัญเลยเนี่ย ทุกปัญหาทุกอุปสรรค ที่คุณเจอคุณจะเจอทางออกนะครับคุณจะเจอทางออกไม่ว่าจะเป็น เจอ คนที่มีความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำ แล้วคุณขอความรู้ขอความช่วยเหลือจากเขานะครับ หรือคุณได้พบช่องทาง ด้วยความรู้ความสามารถของคุณเองนะครับ ในการแก้ปัญหาเหล่านั้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี่ก็ให้คิดดีทำดีต่อไปนะถูกแล้ว บุญกุศลที่คุณได้ทำนะครับความดีที่คุณได้ทำไม่ได้เสียเปล่านะครับ ถ้าเป็นชาวพุทธอย่าลืมทำอานาปานสติด้วยนะครับ สำหรับท่านที่นับถือศาสนาอื่นก็ ทำดีคิดดีแล้วก็ปฏิบัติตามกฎของศาสนาของท่าน ต่อไปนะครับ นะนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ